สาวอีสานหลานพ่อแลสวัสดีจ้า มื้อนี้มีเมนูซั้วข้าวปุ้นมาสู่พี่น้องกินจ้า เบิ่งวัตถุดิบของเฮานะจ๊ะเนาะว่ามีหยังแหน่ ก็มีขาดบ่ได้เนาะซั้วข้าวปุ้นก็สิมีข้าวปุ้น ขนมเส้นจ้า แล้วก็พริกป่นจ้า พริกป่น หอมแดง ต้นหอมผักชี แล้วก็บักถั่ว แล้วก็ผักขาจ้า คือเก่าคือเดิมจ้า สายนัว ผงชูรสจ้า แล้วก็ปลาแดกจ้า น้ำปลานะจ๊ะเนาะ แล้วก็สิมีน้ำร้อนจ้ะ หลานพ่อแลต้มไว้แล้วจ้ะ เดี๋ยวเรามาเบิ่งวิธีเฮ็ดกันจ้า เริ่มแรกนะจ๊ะเนาะ เราก็เอาขนมเส้นเนี่ยจ้ะ ขนมเส้นใส่ลงไปเลยจ้ะ เฮาสิเฮ็ดน้อยเฮ็ดหลายนะจ๊ะเนาะ มื้อนี้หลานพ่อแลกินผู้เดียวจ้ะ หลานพ่อแลก็สิเฮ็ดจานหนึ่งจ้ะ เฮ็ดหลายกินบ่เบิดนะจ๊ะเนาะ หลานพ่อแลก็สิเฮ็ดส่ำนี้จ้ะ บัดทีนี้หลานพ่อแลก็สิเอาน้ำร้อนใส่นะจ๊ะเนาะ เดี๋ยวหลานพ่อแลกดน้ำร้อนใส่ก่อนเด้อจ้ะ หลานพ่อแลเอาน้ำร้อนใส่แล้วนะจ๊ะ บัดทีนี้เราก็เอานี่ เห็น พริกป่น แล้วก็หอมแดงเราใส่ลงไปเลยจ้ะ ผู้ใดมักเผ็ดน้อยเผ็ดหลายนะจ๊ะ ถั่วเลยจ้ะ ถั่วใส่ลงไปเลย แล้วก็ชูรสจ้ะ ตามคอนเซปต์จ้ะ ใส่น้อยแซ่บน้อย ใส่หลายแซ่บหลายนะจ๊ะเนาะ ผู้ใดบ่มักก็บ่ต้องใส่จ้ะ ผู้ใดบ่กินก็บ่ใส่จ้ะ ขาดบ่ได้เลยจ้ะ น้ำปลาแดกนะจ๊ะเนาะ น้ำปลาแดกต้มสุกจ้ะ หลานพ่อแลต้มมาละ ใส่ลงไปเลย คนเลยจ้ะ บัดทีนี้ หอมปลาแดก ผู้ใดบ่ใส่พริกป่นก็ใส่พริกดิบก็ได้เด้อจ้ะ หลานพ่อแลใส่พริกป่นเนาะจ้ะเนาะ มันสีสัน เห็นบ่ เดี๋ยวหลานพ่อแลซิมก่อนนะจ๊ะ แซ่บแล้วจ้ะ เบิ่งเห็นบ่ เนี่ย มาที่นี่หลานพ่อแลก็สิเอาอัน นี่จ้ะ เห็นบ่ ผักขาจ้ะ ใส่ลงไปเลย แล้วก็ผักชีต้นหอมจ้ะ ผักชีต้นหอมใส่ลงไป คนเลยจ้ะทีนี้ โอ้ย เมนูง่ายๆ จ้ะ รับรองแซ่บแน่นอนจ้ะ เบิ่งเปียงพุ่น เห็นบ่ พี่ เบิ่งหลานพ่อแลให้เบิ่งใกล้ๆ ตาแซ่บบ่จ้ะ พุ้นน่ะเบิ่ง ตาแซ่บเนาะจ้ะเนาะ บัดทีนี้หลานพ่อแลสิเทให้เบิ่งจ้ะ เทใส่จานนี่ละ มาเบิ่ง เทน้ำลงไปจ้ะ โอ้ย สุดยอดเลยจ้ะ พุ้นน่ะเบิ่ง เบิ่งจ้ะ พี่ เบิ่ง ตาแซ่บบ่จ้ะ ไปจ้ะ ไปกินกัน ขอบคุณคนที่เข้ามาเบิ่ง เข้ามากดติดตามเด้อจ้าเด้อ ขอบคุณค่ะ